พันก็มีเสียงดังเปรี้ยง 2-3 ครั้ง ทางไอ้หมาแล้วก็ตาน่ะถูกพวกมันฟาดเข้าที่หัว ตอนนั้นน่ะมืดมัวไปหมด ทุกคนต่างต่อยตีกันเป็นพันละวันโดยเฉพาะหัวหน้าคนงานน่ะโดนลุมสกรรมจนแทบสิ้นสติ และปืนพกของพี่คำใสน่ะไม่มีโอกาสได้ใช้งานเลยในตอนนั้นชายคนหนึ่งคาดว่าน่าจะเป็นหัวหน้ากลุ่มของมันตะโกนเปล่าๆว่า บอกว่าถ้าไม่ส่งคนงานที่ฆ่าน้องชายของมันมาแล้วก็เจอหน้ากันอีกครั้งพวกมึงก็จะได้โดนแบบนี้อีก มันช่างเป็นเรื่องที่ผิดปกติไปมาก และทางเราน่ะมีคนมากกว่าแต่ก็ไม่สามารถต้านทานแรงของพวกมันได้เลยไอ้คนพวกนั้นน่ะมันมีของดีคุ้มตัวเต็มไปหมด แต่ตอนที่พวกเราพาหัวหน้ากันไปทำแผลน่ะทั้งตัวทั้งหัวศีรษะของพี่คำใสน่ะเต็มไปด้วยบาดแผลฉีกขาดมีเลือดไหลอยู่ตลอดเวลาจนพวกเราต้องเบือนหน้าหนีขนาดแกร้องน่ะครวญครางอย่างคนไร้สติก่อนจะสลบเหมือดไป เมื่อไอ้หมานถอยรถยนต์เข้ามารับแล้วไปส่งที่โรงพยาบาล หัวหน้าคำใสที่ได้รับการรักษาบาดเจ็บทั้งหลายก็รักษาตัวอยู่หลายวัน คราวนั้นน่ะหัวหน้าคำใสน่ะแค้นใจยิ่งนักเพราะตนไม่ได้เป็นคนสร้างเรื่องนี้ขึ้นมา ครั้นจะไปตามหาไอ้ลูกน้องที่ชื่อว่าไอ้สำราญป่านนี้มันคงไปถึงบ้านเกิดเมืองนอนของมันแล้ว ถอนเหล้าอย่างสบายใจกันแล้วหลังจากนั้นคนงานไม้มือหนึ่งก็กลับไปทำงานอีก ก็ได้ข่าวว่าไอ้เจ้าคนนั้นน่ะมันพาพวกมาก่อกวนแคมป์คนงานอีกนิสัยอันธพาลแบบนี้ปล่อยไว้คงไม่ดีแน่ หัวหน้าคำใสจึงคิดหาวิธีแก้แค้นแกก็เริ่มศึกษาวิชาอาคมต่างๆทั้งยังสักเลขยันอักขระของเกจิอาจารย์ดังๆและทุกครั้งที่กินเหล้าก็ไม่ใช้แก้วร่วมกับคนอื่น ไม่พูดมากมักเก็บตัวอยู่ตามป่าถึงแม้ว่าจะเคยนอนอยู่กับคนงานเป็นประจำ บางคืนก็แกก็หายตัวไปกลับมาอีกทีก็ในยามเช้าเป็นเช่นนี้นานอยู่หลายเดือน จนกระทั่งนะเจ้าคนนั้นมาเยือนในแคมป์คนงานอีกครั้งพวกมันก็คงมาเมาเหล้าแล้วก็เข้ามาหาเรื่องเช่นปกติ อาศัยว่าเป็นคนในตำบลนี้ไม่เคยเกรงกลัวผู้ใด ครั้งนั้นน่ะแกคิดจะใช้ปืนยิงให้ตายตกลงกันตรงหน้า ถ้าทำได้นะหัวหน้าคำใสคงทำไปแล้วมันนะมีของดีคุ้มกายจริงๆแกเคยไปแอบซุ่มยิงไอ้คนนั้นอยู่หลายครั้งแต่ปืนมันยิงไม่ออก แต่พอแกเล็งขึ้นฟ้านะเสียงก็ดังเปรี้ยงออกมา ด้วยเพราะเหตุนี้พวกมันจึงมาก่อกวนถี่ขึ้นเพราะรู้ว่าหัวหน้าคนงานเริ่มเกรงกลัวพวกมันแล้ว ตอนเย็นของวันนั้นพี่คำใสพาพวกเราไปเอาของที่แคมป์คนงานใหญ่พอดี จึงมีการต่อปากต่อคำกันเกิดขึ้นมันเข้ามาโลมลันต่อยตีกันครั้งนี้พวกเราเตรียมพร้อมรับมือของมันมาอยู่แล้วจึงจัดการพวกมันจนสะบักสะบอมพวกมันวิ่งหนีหางจุดตูดกันอย่างกับหมาแต่ทว่ายังมีเพียงไอ้คนนั้นที่ยังคงยืนยันต่อสู้กับพี่คำใส มันยังบอกว่ามันไม่ใช่หมาแต่มันเป็นเสือเก่า เข้ามาที่นี่เพื่อตามหาคนที่ทำของใส่น้องชายของมันมันเจตนาเอาให้ตายอย่างอนาถ สิ้นเสียงตวาดของไอ้คนนั้น ฉับพลันนั่นเองมันก็กลายร่างเป็นเสือใหญ่กระโจนใส่หัวหน้าคำใส ที่ตั้งท่ารอรับมันอยู่ก่อนแล้ว คนหาได้คล่องแคล่วกว่าเสือใหม่พี่คำใสพลาดโดนตะปบที่ด้านข้างหลังหลายครั้ง แต่ก็ไม่แสดงอาการออกมาแต่ท่าทางของแกน่ะเหมือนยิ่งเจ็บยิ่งคล่องทันทีที่แกโดนเสือตะปบพี่คำใสก็ลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วผิดกับคนธรรมดา นี่คงเป็นวิชาลิงลมนะสิ ตีไม่ได้เอาไม่ฟันขนาดเอาน้ำสาดยิ่งแกร่งยิ่งฟื้น ร่างกายของแกน่ะไม่มีบาดแผลแม้แต่เพียงเสี้ยวปรากฏให้เห็นเสือสมิงกับคนลิงลมปลุกสู้กันอย่างนานเข้าเจ้าคนที่เป็นเสือนั่นก็สิ้นแรงไปเสียก่อนแต่ตอนนั้นน่ะพวกเราเห็นอิทธิฤทธิเดชของวิชาลิงลมเพราะพี่คำใสแกกระโจนขึ้นไปขี่หลังเสือมือทั้งสองน่ะกดวางตรงที่ขมับของมันพลางท่องคาถากับเสียงดังอื้ออึง ไล่คนที่เป็นสมิงก็ร้องครางไม่เป็นภาษาด้วยวิชาต่างๆของมันถูกพญาลิงลมสูบเกินจนพี่คำใสตาแดงกล่ำ จากนั้นคนที่เป็นเสือสมิงก็ฟุบลงนอนแน่นิ่งไปก่อนจะกลับคืนร่างเป็นคนดังเดิม กระทั่งกลางดึกคืนหนึ่งคณะของพวกเราจึงพบร่างของหัวหน้าคำใส ซึ่งกำลังกลายร่างเป็นเสือใหญ่ออกเดินหากินไปตามลำห้วยทุกคนช่วยกันเพ่งมองทั้งแอบย่องติดตามไป จนมั่นใจแล้วนี่ว่า ขณะนี้หัวหน้าคำใสไม่น่าสามารถควบคุมร่างตัวเองได้อีกต่อไป เขาจึงต้องไปเป็นเสือสมิงตลอดชีวิต ดังนั้นเฒ่าแก่ใหญ่จึงปลิดชีพเสือสมิงคำใส โดยให้พวกเราทั้งหมดซุ่มดูกันไว้ใช้การเล่าเรื่องราวบอกเสือสมิงมันวิ่งออกมา นายพรานมือฉกาจพร้อมกระสุนเงินก็ประจุด้วยกระสุนมนตาเตรียมท่าทางจะรอยิงอยู่หลายคนแม้ว่ามันจะหลบหนีไปแล้วจนแล้วจนรอดแต่เสือสมิงในร่างคนที่มีสามัญสำนึกอย่างหัวหน้าคำใส ก็ไม่พ้นกระสุนอาคมของนายพรานซึ่งถูกจัดวางมาเพื่อสังหารเสือร้ายโดยเฉพาะ คงเป็นเพราะแกรู้ดีว่าถ้าแกยังฝืนอยู่แบบนี้คนงานคงจะได้รับอันตรายจึงเล้นกายซ่อนตามป่าเขาออกหากินในเวลากลางคืนเท่านั้น ทางเสือวิมานไพรจึงขอเป็นชื่อเรียงตามกันแห่งนั้น บริเวณต้นน้ำที่จบชีวิตเสือสมิงหัวหน้าคำใส และวิมานไพรก็คือแคมป์คนงานขนาดใหญ่ ที่ก่อเกิดปัญหามากมายทำให้คนงานดีๆต้องมากลายเป็นผู้ร้ายโดยไม่รู้ตัวเรื่องทั้งหมดมันก็มีเท่านี้แหละไอ้น้อย
ผมฟังตาชุมเล่าตำนานวิมานไพรอยู่นานจนส่างเมาไปบ้างแล้ว พลันนั้นก็มีเสียงดังแสกสากมาจากทุ่งหญ้าทางด้านล่างโขลงช้างป่าจากสายตาที่ปรับระดับในความมืดเพียงสลัว น่าจะประมาณ10 กว่าตัวเดินเพ่นพ่านดำทะมึนราวกับภูเขาเคลื่อนที่มีเสียงร้องแป๋นแป๋นสลับกันไปมาเป็นบางครั้งตาชุมยังชี้มือบอกผมให้สงบสติอารมณ์เงียบเข้าไว้ หลังจากโขลงช้างใหญ่ผ่านไปได้ไม่นาน ขบวนพยุหยาตราขาทั้งสี่สีขาวราวกับใส่ถุงเท้ามีเขางอโค้งเข้ากับรูปทรงของหัวขนาดลำตัวน้อยกว่าช้างประมาณครึ่งหนึ่ง พวกมันเดินบึงเรียงหน้ากระดานปานขบวนรถถังตามโขลงช้างเหล่านั้นไป ทุกอย่างเป็นไปตามที่ตาชุมว่าเอาไว้กระทิงไม่เคยทิ้งช้าง ถ้าเรานอนอยู่ที่ทุ่งโล่งด้านล่างป่านนี้คงวิ่งหนีกันจ้าละวันไม่งั้นอาจจะหลับไม่ได้ตื่นอีกต่อไป แสงสีเขียวเรืองรองในราตรีกาลอันเนิ่นนานทำให้ผมเริ่มสะกิดตาชุมให้มาดูแสงนั้น มันคือแสงอะไรหรือตา
วิญญาณป่าจะตามมาหลังพวกกระทิงมันมาสิงสู่ตามรอยเท้าของสัตว์ป่าขนาดใหญ่ไม่ว่าจะกระทิงหรือว่าช้างพรานสมัยก่อนจะไม่กินน้ำตามรอยเท้าของสัตว์เพราะวิญญาณเหล่านั้นจะเข้าไปสิงสู่เอาได้ ไอ้วิญญาณพวกนี้จะว่าผีก็ไม่ใช่มันคือจิตวิญญาณแห่งพงไพร หากว่าพวกเราไม่ทำผิดจารีตธรรมเนียมพรานพวกมันก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้หรอก <laughs>
ตั้งแต่เกิดมาผมเพิ่งเคยได้ยินคำว่าวิญญาณแห่งพงไพร ตาชุมอาจจะเอ่ยลอยๆคล้ายความสงสัยของผมไปก็เท่านั้น มันน่าจะเป็นผีโพงหรือผีกระสือมากกว่า ว่าในตอนนี้มันลับสายตาไปแล้ว เสียงเห่าหอนโหยหวนแว่วดังมาอีกหน จนผมที่กำลังจะหลับตาลงเริ่มหงุดหงิด คืนนี้ป่ามันวิปริตหรือเปล่า ถึงได้มีเรื่องราวชวนให้ผมสงสัยมากขนาดนั้น ไม่นงไม่นอนกันแล้ว ผมจะจ้องมองพวกมันจนถึงตอนเช้า เอาสิ ใครจะแน่กว่ากัน ตาชุมหลับลงหรือผมยังไม่แน่ใจ แต่เสียงกระแอมไอของแกสองสามครั้ง ราวกับจะบอกว่าอย่าให้ผมท้าทายผืนป่า ใช่แล้วล่ะ ผมไม่ได้ท้าทาย ผมแค่อยากคลายความสงสัยที่เข้ามาประดังอยู่ในหัว เพียงชั่วครู่ก็มีเสียงหวีดหวิวเบาๆ อันนี้เป็นเสียงจากสายลมหลงเขาเคล้ากับยอดหญ้า เคยได้ยินมาในตอนกลางวัน ครั้นพออยู่ในยามดึกสงัดแบบนี้ ยิ่งทำให้เสียงนั้นหวีดหวิวน่าวังเวงชอบกล ผลร้ายจากสายตาที่ปรับระดับในความมืดได้ คือทำให้ผมมองเห็นร่างใครบางคน เดินเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่กลางทุ่งหญ้า หวังว่าร่างของใครคนนั้นคงไม่ขึ้นมาทางห้าง ที่เราทั้งสองนั่งนอนเอนกายอย่างสบายอุรา บะ ผมอุทานในใจ มันอย่างกับรับรู้ความคิดที่อยู่ในใจของผมในตอนนี้ ร่างคนหรือร่างอะไรสักอย่าง ค่อยๆเยื้องย่างขึ้นมาทางห้าง ขณะผมนั่งเพ่งมองอยู่อย่างไม่คาดสายตา ผมยกขวดสุราป่าขึ้นมากระดกดื่มอีกครั้ง โดยเริ่มมีอาการหวาดหวั่นพรั่นพรึง เมื่อร่างนั้นเข้ามาถึงแล้วมองจ้องขึ้นมาบนห้าง
นั่นไอ้ผมหรือเปล่า ผมโว้ย ข้าไอ้หมาน เพื่อนของเองยังไงล่ะ
เสียงจากร่างชายคนนั้นเอ่ยเรียกหาตาชุม ขณะที่ผมกำลังจะได้เอ่ยตอบออกไป พ่อใหญ่จึงสะกิดขาเอาไว้ ก่อนแกจะถลันตัวลุกขึ้นมา
ไปหากินที่อื่นกันเถอะไอ้หมานข้าไม่อยากจะมีกรรมร่วมกับเอง
ตาชุมยกปืนแก๊ปขึ้นเล็งไปที่ร่างชายคนนั้น พร้อมสวดคาถางึมงำก่อนจะเป่าพรวดไป3 ครั้ง เสียงดังจากปืนแก๊ปประสานกับเสียงคำรามโฮกของเสือร้ายเมื่อมันทะยานหลบไปได้อย่างหวุดหวิดมีเพียงเสียงหวีดคำรามดังโฮกหึมอยู่หลายครั้ง เหมือนกับมันแซงมาก่อกวนไม่ได้สนใจจะมาห้ำหันฉับพลันหูตาของผมก็ปรามัวจากแสงสว่างของปืนไฟ มองเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่บนห้าง งู นั่นงูครับตา ผมคว้ามีดพกในย่ามออกมาตั้งท่าจะฟาดฟันแต่แล้วตาชุมกับฉุดรั้งพังมือของผมเอาไว้
เองตาลายนะสิไอ้น้อยนั่นมันเชือกมัดห้างเกือบตกลงไปด้านล่างแล้วไม่ล่ะเป็นเหยื่อของไอ้หมานซะแล้วนะสิ
ผมขยี้ตาดูอีกครั้งเป็นเชือกที่ใช้มัดห้างจริงๆส่วนเรื่องเสือสมิงตะมานเพื่อนสนิทของตาชุมนั้น แกเล่าให้ผมฟังในวันรุ่งเช้าของวันใหม่ ตะมานไปร่ำเรียนวิชาเสือเย็นพร้อมกับหัวหน้าคำใส เมื่อสัมปทานปางไม้ถูกยกเลิกแกก็ถากถางที่ทำกินในดงใหญ่ พร้อมๆกันกับตาชุม คราวนั้นตาหมานเป็นไข้ป่าหายามาต้มมากินก็ไม่หายแกก็ไม่อยากเป็นภาระของใครจึงมาอาศัยอยู่ในป่าเพียงลำพัง หลังจากมาอยู่ในป่าตาหมานกับหายจากไข้เป็นปลิดทิ้งโดยไม่มีใครรู้ว่าแกใช้วิชาเสือเย็นเพื่อประคองชีวิตให้อยู่รอดไปวันๆอาศัยกินศพกินซากสัตว์ซึ่งมันผิดขลำ จากนั้นเมื่อนานเข้าก็ล่าคนเป็นอาหาร กระทั่งมีข่าวการตายของชาวบ้านในเขตป่าดงใหญ่ นายพรานหลายคนต่างช่วยกันออกตามล่าทว่าตาหมานก็รอดมาได้ทุกครั้งไป จะด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม แต่ใครจะไปคิดคนที่คอยช่วยเหลือก็คือตาชุมนั่นเอง ตาหมานสัญญาว่าจะไม่ฆ่าตาชุม ส่วนตาชุมก็มีข้อแม้ว่า เวลาเข้ามาล่าสัตว์ขอให้ได้สัตว์ป่ามากกว่าใครๆ ข่าวลวงว่าตาชุมฆ่าสมิงตาหมานตายจึงเป็นที่โจษจันในคราวนั้น แม้ว่าอันที่จริงแล้วตาหมานจะยังเป็นเสือร้ายอยู่ในป่า แต่ก็อยู่อีกฟากของเขาลูกช้าง คือบริเวณทุ่งหญ้าคาที่เราเข้าไปในเมื่อครั้งนี้นั่นเอง เสียงเล่าลือเล่าอ้างว่า มีช้างป่าและกระทิงนั้นมีอยู่จริงตามที่ผมเห็นในคืนนั้น แต่ใครจะรู้ว่าแถวนี้ยังคงมีเสือสมิงตะหมานที่ยังคงมีชีวิตรอดปลอดภัยดี ถึงแม้ว่าในคืนที่ผ่านมาแกอาจจะลืมไปว่าตาชุมเพื่อนรักของแกเข้ามาเกี่ยวหญ้าคากับหลานชาย จึงมาปรากฏกายให้เห็นตัวเป็นๆ และนี่คือประสบการณ์ในการนั่งห้างครั้งแรกของผม